แม้เราจะเดินอยู่ท่ามกลางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน พร่ำสอนเรื่องการเจริญจิตภาวนาแต่ถ้าตนเองไม่เรียนรู้ในการสังเกตเรียนรู้ในการเจริญจิตภาวนาก็ ล้มละลายเหมือนกัน นะ คือคุณงามความดีของท่านกับสมบัติของเรามันคนละส่วนกันนะ คุณงามความดีของท่าน สมบัติของท่านกับสมบัติของเราเนี่ยมันคนละส่วนกัน นะ จุดสำคัญเลยคือเรา มองกลับเข้ามาเห็นสมบัติของเรา อารมณ์ ที่มันขังเราไว้ นะความพอใจความไม่พอใจ นะความทุกข์ เวลาที่เราเห็น คนที่เราไม่พอใจ ทุกข์มันเกิดขึ้นที่ตัวเองนะ ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นที่ตัวเอง นะ คนที่เราไม่พอใจเขาก็ มีที่มามีที่ไป ถ้าเกิดว่าเราไม่ฉลาดพอที่จะไปเห็นต้นตอเนี่ย ว่าทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตัวเองนะ เราก็จะพลาด โอกาสที่จะได้ชำระจิตใจตัวเอง คือเราจะรู้ไม่ทัน มันเป็นความรู้ ในการเฝ้าสังเกตเห็นตัวเอง คือเรื่องนี้มันคือเรื่องจิตภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดยากมาก นะ มันเป็นสิ่งที่จะพูดยากเพราะว่าอารมณ์ภาวนาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ความรู้ นะอารมณ์ความรู้ครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดตาม ก็อาศัยเรียนรู้พวกเราเนี่ยอาศัยเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ นะเรื่องราวการเดินทางนะของท่าน นะท่านภาวนายังไง นะความขี้เกียจ นะ หาสร้างเหตุหรือว่าหาโอกาสให้ตัวเอง ทุกครั้งที่อยู่ รีบเคลียร์งานตัวเองแล้วก็เข้าที่ภาวนา ขึ้นบัลลังก์ภาวนา นะเลือกสถานที่แล้วก็ภาวนา ภาวนา แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถ หาความพอดีให้เจอ นะหาความพอดีให้เจอเรียนรู้ในการฝึกฝนอยู่อย่างสม่ำเสมอ อันนี้คือสิ่งที่เรา เรียนรู้ เวลาที่ มันมีกำลังขึ้นมาเนี่ยความขี้เกียจเนี่ย มันจะมีตัวฉันทะ เป็นความพอใจในการภาวนา เมื่อเราเห็นคุณนะ ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของการภาวนานะมันจะไม่สนใจในการภาวนา มันจะเข้าใจว่ามันจมอยู่อย่างเงี้ยมันพอแล้ว นะ แต่หารู้ไหมว่า เราฝังตัวเองอยู่ด้วยความประมาท